สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube วันนี้ ก็ค่อยค่ำลำแลงแล้ว สิลงไปเอางัว มาเข้าคอก มื้อนี้ได้เฟืองมาใหม่ ห้าสิบก้อน เพิ่นขาย เพิ่นขายก้อนละซาว อืม เพิ่นขายก้อนละซาว สี่ก้อนร้อยว่าซะไปหรือมันห้าก้อนร้อยล่ะ หั่นล่ะประมาณนั้นล่ะ อืม พอดี เฟืองเขาเจ้าแบ่งขายก็เลยได้มา อืม พี่น้องอยากให้เบิ่งตะเว็น ค่อยค่ำลำแลงมาแล้ว แสงอัสดงสิลับขอบฟ้าแล้วเด้พี่น้อง เป็นจั่งใดบรรยากาศอีสานบ้านเรา มันค่อยค่ำลำแลงมา โอ้ เฮ็ดแลงเฮ็ดงายก็สนแลงสนงาย ฟ้าวฟั่ง คันแม่นสมัยแต่กี้บ่โอ้ยยังบ่ทันได้เกี่ยงว่าสิเฮ็ดหยังเด้อ คายากแต่เวียกไร่เวียกนา เออ ยามนี้ก็ เฒ่าพ่อก็สิปั้นคูคันแท เออ แม่ก็สิรดผักรดหญ้าไปแหล้ว ตามสมัยมัน อืม แต่ว่าซุมื้อมันบ่มีแล้วล่ะ มันเปลี่ยนไปแล้วยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว สมัยใหม่มันเปลี่ยนไปแล้ว พู้นน่ะ โอ้ ฮ้องอยู่กากกากอยู่ผู้อยากเมือก็อยากเมือ พู้น สมุนก็ลงมาเดะพี่น้อง คันแม่นมีข้าวแล้วมันโอยเหล่แล้วป่านนี้ ไป ไปไปเอางัวช่วยกัน ไป ไปเอาวัวไปเอาวัว ไปเอาวัวช่วยกันไปเอาวัวช่วยกัน เออ ซุมหนึ่งอยู่ฝั่งทางพุ่นบ่ ซุมหนึ่งอยู่ป่ายางบ่ ฮะขาดไปไส เนี่ย สิเห็นบ่ล่ะ ติ เออ ยายแม่ก็อย่าหื้นหืดอยู่หลายไปสิพาขึ้นเมือ อืม งัวก็เลยโอ้ยก่อนแหน่ เบิ่ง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  อืมผู้ติดตามลดลงพี่น้องเอ้ย จะเป็นจั่งใด จากสี่ ลดลงหลายอยู่เดะ สามสิบสี่สิบอยู่ จะแม่นเพิ่นบ่มักอิหยังหวะ <laughs> ไปไปขึ้นเมือ ไป กลับบ้านกลับบ้าน อืม ไปมา อืม ไม่ยังดอกเออ อืม ไป อู้ จักแม่นหยังวุ่นวาย รวบเขาก็นั่นแน่ งัวกับคนก็มาคือกันแท้ ย่างเอ็นย่านนั่น เออ ไป ไปไปไป เอาเป็นหยังบัดนี้ถ้าจะใส่อีก กระเลิง บ่กินน้ำบ่นี่ หึ โอ้ หมุนอยู่อลวด หมุนหมุนหมุน โอ้ยตาย เขาคอกเขารัก ว่าเขาคอกเขารัก อืม ฝนตกมากับหญ้ากับปง ก็ได้กิน เออ เอา อย่าฝ่าวไหลมันสิได้กินอยู่ดอกเฟืองนะ เป็นหยัง แต่ละมือแต่ละดี อืม สาวฟังสั่งเท่ กันบ่ได้กิน <laughs> เป็นตาเฟืองตองเว้น เออ โอ้ยกะจักแม่นหยังดอก ไปสาดกันหยังดอก สาดมันก็ไปทั่วทีบแล้วเห็นบ่นั่น ไปเข้าไป โอ้ย มามา อืม เออ เอาเอา อุ้ยห่อน สาวโรงงานเย็บผ้า ใจลอย พาหัวใจเศร้าซอย มันรอยเข็มจากเสียบแทง เย็บผ้าไปแล้วจะนายสั่งเรือบางแห่ง คน แทง ทำย่ำยี เอ้ยพนม ผ้า อืม ปั้นผ้า โอ้ยห่อนพี่น้องเอาเอา เห็ดสิออกได้ป่ะนี่ เห็ดจะออกนะจ้า เห็ดสิออกต้นมะม่วง ก็ออกดอกออกโคนออกดอกออกโคนพุ่นนะ เห็นบ่ ต้นโคถิ่มก็พ้องกันได้พี่น้องพุ่นน้ำผึ้ง โอ้ถิ่ม มันก็จังซี่ล่ะ ให้มันจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็บ่จับดอกพี่น้องนี่ จังม่วงส้มนี่เห็นบ่ ดกคักเด้นี่ต้นนี่ดอกมันเด้ แต่ว่าผลมันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะหน่วยมันก็ได้ซ้ำนี่ บ่ฮ้อน จับไปกว่านี้ดอก พอได้กินคันมันบ่โลนแมงวันทองหันบ่ยันใส่ เด้อ นี่แหละประมาณนี้ อืม เห็นบ่ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินส้มก็บอกเด้อ สิเอาไปสู่กิน มีหอดห้าง มดแดงพวกนี้นี่ห้างมดแดงพวกนี้ จักหน่อยก็ตรงได้นี่ ไข่ตรงได้นี่ มื้อนี้เขาก็ก้อยไข่มดแดงแล้ววะ ก็พอได้กินอยู่ อาศัยต้นมะม่วงเจ้าของนี่ล่ะ เออพอได้ แง่กินวะ คันไปหน้าผู้อื่นเขาเจ้าก็สิว่า คือกันล่ะกับของเจ้าของ ต้องส่ำนี้ซะก่อนเด้อ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่ ฝากช่องน้อยๆให้รักโดนๆให้รักนานๆเด้อพี่น้องเอ้ย support หน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับ